สวัสดีครับ เช้านี้พามาดูตาข่ายที่ผมวางไว้เมื่อประมาณสัก สองสาม วันที่ผ่านมาก็ วางข่ายไว้ช่วงนี้ครับ วางไว้ได้ สองสาม วันแล้วแต่ว่า ก็มีปลาขนาดเล็กประมาณหนึ่งนะครับ พวก ปลาช่อนปลาหมอตัวเล็กก็มาติดข่ายพอสมควรนะครับ ข่ายประมาณนี้ครับ โอ้ติดงูด้วยครับ เรามาดูกันครับว่า จะได้มากน้อยแค่ไหน หลังจากที่น้ำท่วมนาทำอะไรไม่ได้ก็วางข่ายซะเลยนะครับ เพื่อที่จะ หาปูหาปลามากินครับ ท่านใดที่มีนาน้ำท่วมก็คงจะเข้าใจดีนะครับว่าหลังจากที่น้ำขึ้นแล้วก็ช่วงน้ำเริ่มลดลงนี้ เราก็วางข่ายหรือไม่ก็ปักเบ็ดใส่ลอบใส่ไซไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นหาประโยชน์จากการที่น้ำท่วมนาของเราได้นะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้จะได้มากน้อยแค่ไหน ครับ มาดูหลังจากที่ผมปลดออกจากตะข่ายแล้วนะครับ ก็มีปลาเล็กปลาน้อยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นปลาสลิดนะครับ ซึ่งเป็นปลาสลิดตามพื้นบ้านของเรา ก็ ตัวประมาณนี้ครับ ก็ติดข่ายที่มีขนาดเล็กถือว่าใช้ได้นะครับ ปลาสลิดยังไม่ตายเลย อันนี้ก็เป็นพวก ปลาหมอครับ ปลาหมอก็จะตัวเล็กตัวใหญ่บ้างครับ ปลาก็จะประมาณนี้ครับที่ติดตะข่ายที่ผมวางไว้ บางวันก็ได้ประมาณนึง บางวันก็ได้น้อยครับ วันนี้ก็ได้น้อยนะครับ ปลาหมอแบบนี้เวลาที่เรานำไป ทำปลาตากแห้ง มาตากได้ประมาณหนึ่งแดดแล้วก็ นำไปทอดทำอาหารนี่ถือว่าอร่อยมากเลยครับปลาสำหรับปลาหมอพวกนี้ครับ บางตัวก็ยังมีชีวิตอยู่ บางตัวก็ไม่รอดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งในการที่จะ หาประโยชน์จากการที่น้ำท่วมนาของเราได้นะครับ มันก็ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าเกี่ยวข้าวปีนี้ก็น่าจะได้ราคาดีพอสมควรครับ ปุ๋ยยาพวกต้นทุนในเรื่องของพันธุ์ข้าว รถไถนาพวกนี้เราก็ลงทุนไปเยอะแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่คุ้มค่าแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่ให้เสียประโยชน์เราก็วางข่ายหาปลาจากในนาของเราเลยครับ สำหรับเช้านี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ได้ไม่เยอะ แต่ว่าก็ถือว่าเอาไว้ทำปลาตากแห้งทำกินก็ได้ประมาณหนึ่งอยู่ครับ ครับสำหรับเช้านี้ก็เอาปลาที่ผมวางข่ายมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ วิถีชีวิตคนบ้านนอกก็แบบนี้ ก็อยู่กับน้ำท่วมนาประมาณนี้ครับ เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านนอกตอนเช้าก็ไม่มีอะไรทำน้ำท่วมนาก็มาวางข่ายเพื่อดักจับปลาครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ